อ่า อ่าเรามาเล่าเรื่องราวของเหรียญก่อนนะครับ เป็นเหรียญครึ่งองค์ โอ้เดี๋ยวขออภัยนะครับกล้องไม่โฟกัสอ่านี่อ่าโอเค วัดดอนยายหอมนครปฐมนี่ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าซูมออกเออประมาณนี้นะครับน่าจะชัดเจนขึ้น วัดดอนยายหอมนครปฐมนะพี่ๆนี่ สวยไหม ผมเจอผมตกใจเลย โอ้ยทำไมเก็บได้สวยขนาดนี้ นะครับ ที่ระลึก สร้าง ตึกหลวงพ่อแช่มโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมรุ่นพิเศษแปดสิบห้าปี นะครับ นี่ นะฮะ ครับขอบคุณครับนะฮะ อ่ะ จะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวของเหรียญรุ่นนี้ นะ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมรุ่นสร้างโรงพยาบาลปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หรือ ที่ใครหลายๆคนรู้จักกัน ว่าเป็นรุ่นหลังคาระเบิด คุ้นๆไหมพี่ๆ คุ้นๆไหมครับรุ่นหลังคาระเบิดแบบนี้ เออบางคนบอกโอ้ยพระ สร้างปีสามห้าจะมีอะไรนะครับ ฟังช้าก่อน แล้วฟังก่อนนะครับช้าก่อนแล้วฟังก่อนนี่พี่ๆ นะครับ อ่ะ หลวงพ่อแช่ม นะ ได้รับการอุปถัมภ์ให้สร้างตึกคนไข้พิเศษโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม นะฮะ เป็นตึกสี่ชั้นแล้วในขณะนั้นเนี่ยหลวงพ่อแช่มเนี่ย มีอายุแปดสิบห้าปี การสร้างตึกคนไข้ พิเศษเนี่ย ต้องใช้งบประมาณในการก่อสร้างราวๆยี่สิบสี่ล้านบาท พี่ๆ ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า หาเงินยี่สิบสี่ล้าน พี่ๆว่าง่ายเหรอ ถ้าถามว่าคนไม่นับถือศรัทธาจริงๆอ่ะไม่มีทางสร้างสำเร็จนะครับ นะ ทางวัดเนี่ย ก็ได้ดำเนินการจัดสร้างวัตถุมงคลเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมเป็นเหรียญรูปไข่แบบนี้ นะฮะ ด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแช่ม ครึ่งองค์ ห่มจีวรแบบนี้สวัสดีครับพี่ฟิวโอ้โหนี่ตรงสายเลยนะคนนี้ นะครับ พี่ฟิวนี่ต้องตรงสายวัดดอนยายหอมเลยนะครับแหมเข้ามาถูกจังหวะพอดี นะฮะ แล้วด้านหลังเนี่ย เป็นยันพระเจ้าห้าพระองค์ ตามแบบฉบับของหลวงพ่อแช่ม เนื้อที่จัดสร้างมีเนื้อทองคำเนื้อเงินนวโลหะแล้วก็ทองแดง นะครับ กรรมการการจัดสร้างวัตถุมงคลเนี่ย จัดพิธีพุทธาภิเษก โดยนิมนต์นะฮะ ความตั้งใจเนี่ยท่านจะนิมนต์เกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสก จึงไปศึกษาปรึกษากับหลวงพ่อแช่มว่าจะดำเนินการอย่างไรดี หลวงพ่อแช่มเนี่ยฟังแล้วก็นิ่ง นะ ฟัง แล้วก็นิ่ง ยิ้มออกไปให้กับคนที่ถาม แล้วก็พูดออกไปนะครับว่าไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ ชาติเสือต้องไม่ขอเนื้อใครกินโอ้โหผมชอบคำพูดนี้มากนะครับ เหตุนี้หลวงพ่อแช่มและก็หลวงพ่ออวยพรที่ท่านเป็นลูกศิษย์เนี่ย จึงได้ร่วมกันปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นพิเศษรุ่นนี้นะครับเพื่อนำรายได้เนี่ย ไปจัดสร้าง นะครับ ตึกคนไข้โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม พิธีปลุกเสกจัดในเวลากลางคืน นะ ที่ตึกกรรมฐานบูรพาจารย์ของวัดดอนยายหอม โดยหลวงพ่อแช่มเนี่ยท่านเป็นประธานในพิธีและก็เป็นคนจุดเทียนชัย นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ตัวหลวงพ่อแช่มเองเนี่ย ก็ได้นั่งบริกรรมคาถา โดยมีหลวงพ่ออวยพร นั่งร่วมปลกปลุกเสกอยู่ด้วยกัน นั่งปลกไปสักพักเดียว เกิดเสียงระเบิด ดังโพละ นะฮะ ที่หลังคากรรมฐาน อืมหลังคาหอกรรมฐาน นะครับ คนก็ตกใจ ก็รีบวิ่งไปดูกันนะฮะ ผลปรากฏ เกิดรู ใหญ่เนี่ย แตกอยู่บนหลังไอกระเบื้องหลังคา นะครับเป็นรูใหญ่ขึ้นมาให้เห็นเลย จึงทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเชื่อกันว่านะ เป็นพลังพุทธคุณ พลังคาถาอาคมของหลวงพ่อแช่มและพระครูอวยพรที่นั่งปลกแผ่กระแสจิตผมถามพี่ๆทุกคนถ้าพี่ๆทุกคนอยู่ในเหตุการณ์นั้นเนี่ย พี่ๆเช่าไหม แล้วประจักษ์พยานหลายคนนะครับ ที่เห็นเหตุการณ์นี้ จึงได้พากันเรียกเหรียญหลวงพ่อแช่มรุ่นนี้ว่ารุ่นหลังคาระเบิด คนที่ทราบข่าวปากต่อปาก ก็แห่กันเข้ามาเช่าเหรียญนี้แย่งกันเช่าเลยนะเพราะว่าเชื่อมั่นในเหรียญนี้ว่ามีพุทธคุณ วิเศษมาก จึงทำให้เงินสมทบทุนรายได้ในการสร้างตึกศูนย์ ของโรงพยาบาลนครปฐมเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปีเดียว รวมก็ประมาณทั้งสิ้นยี่สิบห้าล้านบาทพี่ๆ นะครับ โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมจึงได้ตั้งชื่อตึกดังกล่าวนี้ว่าอาคารพระครูเกษมธรรมานันท์ หลวงพ่อแช่ม และก็ได้หล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมไว้ที่หน้าตึกเพื่อให้คนทั่วไปได้บูชาสักการะลำลึกถึงคุณงามความดีที่หลวงพ่อได้ทำการอุปถัมภ์ จนสร้างอาคารศูนย์ ของโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเป็นผลสำเร็จพี่ๆนะครับ ผมเจอแต่ไม่สวยนะ โดยส่วนใหญ่ แล้วเจอแบบ สภาพแบบนี้ นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอม หลวงพ่อเงินได้กล่าวไว้เลยว่า ท่านแช่มเขาแทนฉันได้ ไปให้เขาทำ ทำแทนฉันได้นะฮะนี่คือเรื่องราวสั้นๆแล้วผมบอกเลยนะวัตถุมงคลของวัดดอนยายหอมน่าใช้ทุกรุ่นนะครับขอให้ทันหลวงพ่อเงิน ขอให้ทันหลวงพ่อแช่ม ใช้ได้ทั้งหมดเลือกสรรหาเอาจะถูกจะแพงขอให้แท้และทันไว้ก่อนนะครับอ่ะ ถามว่าแบ่งไหมแบ่งแน่นอนครับแต่เดี๋ยวสักพักนะสักพักนะครับ นะฮะ เนี่ยพระแบบเนี้ย น่าใช้แล้วสวยผมใช้คำว่าสวยมากเท่าที่เคยเจอมานะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ